เรามีอะไรเราก็ใส่
ก๊อปลีดจำเป็นปะ
ไม่ได้ลงดัน
แล้วมอสใส่อะไร มอสใส่อะไร
หนึ่งฟ้าหนึ่งเด็กเอ้ยไม่ใช่ ใส่ป๊อปปี้กับเด็ก
แล้วมอสใส่อะไร มอสใส่อะไร
หนึ่งฟ้าหนึ่งเด็กเอ้ย
มาผมไม่มีใส่เด็กคู่วัวได้ใช่ไหมครับเวลาล่าบอส
อะไรนะ
ใส่เด็กคู่วัวได้ใช่ไหม
ได้ เป็นอะไรไม่ได้อะ แรงสุดแล้วอะเด็กคู่อะ งั้นก็สองเด็กจบ
สองเด็กแรงกว่าวัวปะ สองเด็กแรงกว่า
เอ้าเหี้ยตาย
เด็กนี่การทับซ้อนกันได้หรอ
สองเด็กแรงกว่าเด็กบวกวัวปะ
ใครถามเนี่ย
เปล่าก็มอสบอกอะ
แรงดิก็เด็กมัน30%น่ะรวม ไงก็สามเด็กก็แรงสุด ฝากไปด้วยอีกใบหนึ่ง คุ้มไหมเนี่ย ถ้าเงินเหลือ
ไม่ได้เอาตัวมาว่ะ ผม ต้องเล่นมือถือกันทั้งนั้นนะ แป๊บนึงผมลองแท็กดิ
พี่อาร์มอังโนไหมนะครับ
มาแล้วครับ
เดี๋ยวพี่อาร์มคอหินใกล้นะพี่
ได้ครับ
เดี๋ยวผมจะเป็นคอหินกลาง
โอเคครับ
แล้วก็คุณนัทก็คอตรงจุดบอสนะครับถ้าจุดบอสไม่ไหวบอกเลย
ได้ครับ
ได้คุณนัทคุมจุดบอส
คุณบอสเหมือนเดิม
เดี๋ยวผม
แจกอาวุธก๊อตกันเนี่ยครับ
ผมอยู่ฝั่งไหนวะผมอยู่หินใกล้โอเค
แต่ว่า เป็นน้องมิ้นนะน้องมิ้นน้องมิ้นอยู่ไหม
หินกลางรู้สึกจะเป็น น่าจะทีมนี่เลย ทีมคุณออนทีมคุณออน แต่เดี๋ยวค่อยปะเดี๋ยวผมบอกอีกทีหนึ่ง ตี้11ถึงตี้15กันบ้านตี้4นะครับผม <laughs> วนนะวนวนกันบ้านคือช่วยกันนะใครตายก็กลับเข้าบ้านก็ลองดูบ้านให้หน่อย
ที่ไหนมีบาทกับแดนนะครับผมจะใช้กันบ้านเป็นพิเศษนะ ต้องอดใจหน่อยนะครับ
สลับกันเนาะสลับกันได้เนาะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา เดี๋ยวผม ติตามกี่ไว้เลย
กี่เข้าตี้แล้ว
ใช่ไม่หมายถึงผมว่า
มีใครจะถือคาถาไหมครับคาถาพระ
อืมเคซี่บอยเลยครับ
บวก damage คน 30% Slayer ถือได้นะ แรงอยู่
น่าจะเป็นเคซี่บอยนะ โยนไปละฮอกฮอยอยู่ไหมหรือฮอกฮอยออกแล้วยังฮอกฮอยยังอยู่
วอครับวอครับวอครับ
เฮ้ยติ ตามซับไอ้กี่เลยนะ
ฮะ
เออตามซับไอ้กี่เลย
อะไรนะ ทำไมต้องตามด้วยอ่ะ
เออมึงเชื่อกูดิ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ไอ้จิ๊บไง
จิบแล้ว
ฮะ
จิ๊บกับพี่อาร์ตอ่ะตามจิ๊บกับพี่
จิบแล้ว
ไม่เอาครับไม่เอาผู้ชายเดินตาม
อาร์ตอ่ะ ตัดต้นปล่อยไป
พี่อาร์ตไม่ต้องตามหรอกปล่อยไกลไปเถอะพี่อาร์ตอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาผู้ชายเดินตามผมไม่เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวกูก็วาร์ปกลับมาจุดเกิด
กี่เอาใครเป็นพิเศษนะครับกี่
ตายมาอยู่จุดเกิด
วันนี้นะฮะว่าจะโดนหัวบวมหรือเปล่าดูก่อนแป๊บนึง40คนว่ะ โอ้โหสุดใจ
พีวีตีหนึ่งไม่มี
43
ตีหนึ่งมาแค่สามเองครับเนี่ย
หายไปไหนหมดเนี่ย
อ่ะตีหนึ่ง พี่วิทย์หวดบอสเลยนะพี่วิทย์
ตีเข้าตี้ยังไง
เออ
ไม่เป็นไรพี่หวดบอสได้อยู่หวดบอสได้อยู่
ทีนี้หัวบวมเนี่ย
ตีเข้าตี้ยังไง
ตี หินครบไหมลองหวีอยู่ปะลองหวีมาปะ
มาครับ
เอ้ยฮิวแมวมึงต้องออกตี้เก่าก่อนนะ เออลองหวีมาแล้วผมจะได้เรียกได้บอกเรียก หินใกล้คอขวดหินกลางคอขวดหิน ลองหวีเรียกกันนะตีหินตี
ครับอยู่ครับ
หินกลางบอสผมขอกำลังศึกดูเลขตีตัวเองด้วยนะครับประจำตำแหน่งตัวเองนะ ว่าเลขตัวเองอะเลขอะไรนะ
เรา
แต่อย่าฟังเป็นเลข
เรียก
เราเลข7
อ่าโอเค
ครับ บิ๊กไม่อยู่อะครับบิ๊กบิ๊กอะครับบิ๊กบิ๊กอยู่ไหมฮะ
อยู่ครับอยู่ครับผม
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
อ๋อโอ เคดี
ติดยานเรียกกันไว้ในตี้กันด้วยนะครับลองคุยกันในตี้ดูนะว่าใครเป็นยานเรียกไม้หนึ่งไม้สองนะลองคุยกันหน่อยนะสมมติถ้าผมบอกว่าไม้หนึ่งเรียกอ่ะ
ฮัลโหลอะไรนะครับ
ให้เรียกนะ
ตี้บิ๊กใครพกยาเรียกอะครับโทษที
มีพบกันหลายคนอยู่ครับ
อ๋อโอเคครับดี
ตัวผมก็มีอยู่ครับ
ดีครับดีช่วยกันครับช่วย
ครับผม ครับผม
แต่ระวังเรียกชนกันนะ ลองนัดกันดีๆนะครับ
ไม้ไม้หนึ่งไม้สองเรียกกันดีๆครับ อ่ะ ชีวิตบอก
ได้อยู่อ่ะ50คน ประมาณ ดูเลขตี้ตัวเองกันดีๆนะครับวันนี้ตี้กันบ้านจะเป็นตี้สี่นะ ตี้สี่ แต่คือเดี๋ยวไปจุดบอสก่อนนะครับแล้วค่อยกลับมากันบ้านตอนที่เขาดาวหินจะเกิดนะ
เขาดาวนี่
เขาได้แล้วนะครับ เขาได้แล้วนะ
ได้เลยครับ
พี่ปามาแล้วพี่ปามาแล้ว
เราอยู่บ้านซ้ายบนนะครับ ผีไอ้ติ support จิ๊บกับพี่อาร์ตนะ
เจ็บคือ
Slayer
เฮ้ยพี่ปามาแล้วพี่ปามาแล้วมีใครส่งสนามให้พี่ปายัง
แป๊บนึงเดี๋ยวผมดูให้
ผมส่งให้
โอเคครับเราอยู่บ้านซ้ายบนนะครับเดี๋ยวเราจะไปจุดกลางบนก่อนนะไปจุดกลางบนทั้งหมดก่อนนะ ผมไม่แน่ใจว่าเยอะหรือเปล่าสมมติถ้าน้อยปุ๊บนะสมมุติถ้าในกรณีที่กลางบนจุดบอสน้อยปุ๊บนะ ผมขอตี้6ถึงตี้10ไปหินใกล้เลยนะครับ ตี้6ถึงตี้10ไปหินใกล้ก่อนเลยนะ ผมขอดูก่อนนะ
หาชื่อพี่ปาล์มไม่เจอ
ผมก็ไม่เจอแต่พี่ปาเข้าตี้ผมแล้ว
อีก50วิจ้ารันบัฟเลยจ้าอาหารบีกดได้เลยนะอาหารบีอ่ะ กดได้เลยครับผมอย่างละหนึ่ง ส่วนตัว damage เตรียมกดอาหาร attack นะครับเฉพาะ damage นะ เรา จะไปกลางบนทั้งหมดนะครับกลางบนทั้งหมดนะ ลองหวีมากลางบนก่อนนะเดี๋ยวผมบอกอีกทีหนึ่งว่ามุดไปบ้านไหนนะ
พี่ปาล์ม
มาช่วยกลางบนก่อนนะ
ส่งให้ละ โทษโทษโทษพี่ปาล์มผมส่งให้ละ
ตี้11ถึงตี้15ผมขอเล่นโซนล่างนะเล่นโซนล่างนะไปตุ๋ยมันด้านล่างนะดันให้มันไปคอขวดให้เร็วที่สุด ที่เหลือวิ่งขึ้นลานบนนะครับลานบนนะ ใครมีเค้กวิ่งไวเตรียมกดนะครับอีก10วิ วิ่งไปปิดคอขวดให้เร็วที่สุดนะ 3 2 1ไปครับผม โอ้มีคนวิ่งเร็วว่ะ
อืม
เฮ้ยผมวิ่งเร็วอยู่ผมวิ่งเร็วอยู่
ต้องเช็ควิ่งเดียว
วิ่งขึ้นมาเลยวิ่งขึ้นมาลานเลย ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยมันยังไม่มามันยังไม่มา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เข้ามาครับเข้ามาที่ลานเลยเข้ามาที่ลาน
แดง แดงหนึ่งแดงสองไป
สีแดงสีแดงเร็วโถมมาโถมโถมเข้ามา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 ไม่ต้องเตะไม่ต้องเตะโถมเข้าไปไล่มันไปข้างล่างอ้อมอ้อมอ้อมเข้าล่างได้นะครับอ้อมเข้าล่างได้นะตีหินกลางอ่ะ อ้อมเข้าล่างได้นะ โอเค
ขอขวดขอขวด
ตี้ 6ตี้6ถึง10ไปหินใกล้เลยครับตี้6ถึง10ไปหินใกล้เลยแล้วก็ตี้11ถึงตี้15ไปหินกลางเลยนะ
โอ้เฮีย
ไปหินใกล้เลยนะครับตี้6ถึง10ไปหินใกล้แล้วก็
มา
ตี้11ถึง15ไปหินกลางนะครับ
ที่เรามาถึงนะ
เบาเบาเจอปิ่นโตนะ
ฝากจุดบอสอยู่ก่อนเนาะฝากจุดบอสอยู่ก่อนนะจุดบอสอยู่ก่อนนะ
เจอปิ่นโตนะลงไปอย่าเยอะ
จุด
เจอปิ่นโตลงไป
ฝากคุณนัทคุม
เฮ้ยมันว้าร์ปมา
หินกลางนะหินกลางตี้11ถึง15ไปหินกลางนะครับ
พอแค่นี้พอแค่
เราไปหินใกล้เลยตี้แวบๆอะเห็นจุดไหม ในตี้มาหินใกล้มาหินใกล้เข้ามาตรงคอขวดเลยมากันตรงคอขวดยังไม่ต้องอยู่ในวง
เรียกมาตี้หนึ่งอะครับ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ดูจุดบอสดูจุดบอสไว้ด้วยนะดูเอ้ยบอสมันได้สีม่วงลองหวีไปบ้านซ้ายล่างนะบ้านซ้ายล่าง ลองหวีไปบ้านซ้ายล่างนะครับ
ปิ่นโตมาเยอะ
ลองหวีไปบ้านซ้ายล่างนะ
เสียเปรียบจุดยุทธศาสตร์เขาขึ้นมาขึ้น
เรากด stay alert ไปนะ stay alert หินกลางเป็นไงมั่งโล่งปะ
มันเสียเปรียบ จุดยุทธ
โล่งโล่งโล่งพี่โล่ง
โอเค
ขึ้น
โล่งอยู่
ลองหวีถึงบ้านซ้ายล่างปะ
ผม
ตี้กันบ้านกลับกันบ้านเลยนะครับตี้สี่
เพิ่งผ่านตรงกลางวันนึง
ตี้กันบ้านกลับกันบ้านเลยนะแล้วก็ตี้ตีหินน่ะตี้ลองหวีอ่ะตี้ลองหวีกลับเข้าบ้านเหมือนกันนะตี้เข้าบ้านเหมือนกันนะ
ปิ่นโตมัน อยู่เข้ามา
สีม่วงเริ่มมานะสีม่วงเริ่มมานะสีม่วงเริ่มมานะ
ก่อน เข้ามาก่อนเข้ามาก่อนปิ่นโตมันอยู่เข้ามาก่อน
หินใกล้เราคุมหินใกล้ไว้เราคุมหินใกล้ไว้พี่อาร์ตมาหินใกล้
เอ้ย มันตีได้ยังไงวะ
ยัง
เอาอย่าง
มันยังไม่นับ
พี่พี่วิทย์จูบหินอยู่แล้วเนี่ย
ยังเนี่ย60วิ
จุดบอสโดนไอ้นี่นะ
60 วิ 60วิใจเย็นใจเย็น อีก60 วิ
โหลโหล
โอ้โห
หินแทบแตกอะเดินผ่านหินแตก
นั่น
จุดบอสโดนนะ
จุดบอสเอาไม่อยู่จุดบอสเอาไม่อยู่ปิ่นโตเยอะบอกแล้วอย่าลงไปเยอะ
เอ้ยจุด ฝากหินกลางหินกลางหินกลางกลับไปจุดบอสหน่อยครับหินกลางกลับไปจุดบอสหน่อย
อย่าลงไปเยอะเจน
หินกลางวิ่ง
เล่น
วิ่งเข้าหน้าบ้านแดงเลยครับเข้าหน้าบ้านแดงเลยหินกลางอ่ะวิ่งเข้าหน้าบ้านแดงต่อยตุยตุยมัน
30วิ30วิ
มันเล่นยากมันเล่นยากอย่าไปอย่างนั้นค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นใจเย็นค่อยๆขึ้น ใครขึ้นไปโซนบอส
หินใกล้เราคุมไว้เฮ้ยหินใกล้มาแล้วนะหินใกล้มาแล้วนะ
ใครจะขึ้นโซนบอส
ตี้หินใกล้ตี้แบบเข้ามาตรงคอขวดหน่อย
ใจ
มาตรงคอขวดหน่อย
ใจ ไม่อยู่มันเอาไม่อยู่ใจเย็นอย่าขึ้นไปเยอะ
ไป ไม่ต้องมาเยอะไม่ต้องมาเยอะยืนโหลดไปด้วยยืนโหลดไปด้วยหน่อยนึง สายซับยืนโหลดไปด้วยตัว
อ่ะหิ
damage มา5วิเตรียมเรียกนะ3
นกลางขึ้นมาหินกลางขึ้นมาครับขึ้นมาตรงกลาง
2 1เรียกครับเรียกตีหินเลยหินบ้านม่วงก่อนตีหินบ้านม่วงก่อน จุดบอสเป็นไงมั่ง
จุดบอสเราได้บอสอยู่ใจเย็น
ตอนนี้ใครมียาเรียกอ่ะวิ่งลองวิ่งไปบ้านซ้ายซ้ายกลางดิซ้ายกลางซ้ายกลาง
ค่อยๆขึ้นไปค่อยๆขึ้นไปใจเย็น
ใครมียาเรียกอ่ะไปหินไกลหินไกลยาเรียกไปหินไกลใครมียาเรียกไปหินไกลดิวิ่งทันปะ วิ่งไปหินไกลทันปะ จุดบอสจุดบอสถมไปหินไกลเลยครับลอง test ดูลอง test ดู ไม่เสียหายไม่เสียหาย
จุดบอสยังเอาไม่อยู่
อ๋อไม่อยู่ใช่ปะโอเคไม่เป็นไร หินกลางเราได้อยู่หินกลางเราได้อยู่ต้นหินกลางอะเตรียมโยกมาหินไกลเตรียมโยกมาหินไกลครับ ไม่เป็นไรเราขอครั้งเดียวครั้งเดียวถ้าไม่ได้เดี๋ยวเรากลับมากันบอสใหม่เหมือนเดิม กลับมากันหิน
ค่อยขึ้นมาค่อยขึ้นมาเออ ขึ้นมาเรื่อยๆอยู่กลางสนามแล้วกลางสนามแล้วค่อยๆขึ้นมาชุบเพื่อนแล้วเดินขึ้นมาเรื่อยๆ
เรียกแล้ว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 
จุดบอสใจเย็นๆ
ลอง test ดูลอง test ดู
จุดบอสมาคอขวด
มา test ดู test ดู
ตอนนี้อยู่คอขวดบอสไม่ต้องลง
ใครมียาเรียกมาหินไกลที ใครมียาเรียกถมเข้ามาหินไกลทีครับถมมาหินไกลที
อยู่ตรงนี้สบายแล้วไม่ต้องลงไปไม่ต้องลงไปเยอะ
ถมมาหินไกลถมมาหินไกลโอ้ฮิวแมวตายไว้ไว
หินไกลโหลดหินไกลโหลด
หินไกลโหลดอยู่หินไกลโหลดอยู่เข้ามาเข้ามาเข้ามาในวงให้หมดเข้ามาหินไกลให้หมดกดยาเรียกกดยากดยาถึกได้กดยาถึกได้
เตะตีนไปก่อน
กดยาถึกได้กดยาถึกได้ไม่เป็นไรถมเข้ามาเอาให้จบบ้านยังกันอยู่นะ บ้านยังกันอยู่นะ บ้านยังกันอยู่นะ บ้านเรายังกันอยู่นะ
บ้านลงอยู่พี่บ้านลงอยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหินที่เราโหลดเราโหลดเร็วกว่าเราโหลดเร็วกว่ารีบมา
ปล่อยมันปล่อยมัน
เริ่มหยุดแล้วเริ่มหยุดแล้วเริ่มหยุดแล้วเริ่มถมเข้ามาหน่อยหินไกลถมเข้ามาหน่อย
หินใกล้มันเรียกแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราถมเข้ามาหินไกลให้หมดถมเข้ามาหินไกลให้หมดใครอยู่หินไกลถมเข้ามา
จุดบอสฟังนะจุดบอสฟังนะจุดบอสฟังนะ3 2 1เดินลงเดินลงค่อยๆเดินลงค่อยๆเดินลงค่อยๆเดิน
ได้อยู่ได้อยู่
นิด
จบแล้วจบแล้วหินบ้านเราไม่แตกใช่ไหม
เออ
ไม่พี่ไม่พี่
นั่นแหละ
โอเค
จะจบแล้วจุดบอส
ครับ
เออ
เออ
โอ้พี่จิ๊บ
จิ๊บฆ่าอยู่คนเดียวทั้งเกม
แมวกันดีแมวกันดี
นี่ถุงมือ13ใช่ไหมครับ
ไปปั๊มคิวที่ไหนเนี่ย
หรือไอ้เหี้ยมันไปปั๊มคิวไหนวะ
ไม่
ผมไปปั๊มคิวหน้าบ้านเขาครับข้างล่าง
ไปฟาร์มที่ไหน
หน้าบ้านก็ชัวร์
ไปหน้า
หน้าบ้านอะไรหน้าบ้านตัวเองโว้ย
ผมสงสัยจิ๊บดาวนะแม่งไปปั๊มอะไร
จิ๊บดาวไปบ้านคนอื่นครับผมตามมาอยู่
แล้วคือว่า